ก็วันนี้มาอยู่กับพี่ป๊อกเชลซีแล้วนะฮะสวัสดีครับพี่ป๊อกครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะฮะเพราะว่าโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจ และก็เรื่องที่ยังไม่มีใครสามารถพยากรณ์กันได้นะฮะว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันยังไง วันนี้เนี่ยก็เลยเราจะมาดูกันว่าในช่วงหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยอันนี้คือใช้ศาสตร์พยากรณ์ในการดูนะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชม เชื่อครึ่งได้ไม่เชื่อครึ่งได้ ทุกอย่างเรานำเสนอตามความจริงจากของในมุมทางฝั่งของการดูดวงนะฮะทีนี้วันนี้เราจะมาดูในศาสตร์ที่เรียกว่าอะไรฮะเห็นมีถ้วยกับมีชามอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะมัน
เราจะเรียกว่า tea reader ค่ะ tea reader คือคืออ่านคำพยากรณ์จากใบชา
อ๋อ อืม
นะคะ
ฮะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะสัมผัสร่วมกับไพ่ด้วยไพ่ยิปซีทาโร่ด้วยจริงๆไพ่ยิปซีทาโร่เนี่ย
ครับ
original คนยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเรียกว่าไพ่ยิปซี
ครับ
มันไม่ใช่ยิปซีจริงๆแล้วมันคือไพ่ทาโร่
อ๋อ
แต่เราไปผสมกับพวกยิปซีเพราะยิปซีนี่คือเป็นชาติแรกที่ดูไพ่ขึ้นมาโดยการซึ่งเขาดูจากลูกแก้วก่อน
อ๋อ ครับ
และหลังจากนั้นก็คือคนเร่ร่อนนะนะคะเป็นยิปซีคือคนเร่ร่อนอยู่ในอียิปต์แล้วโดนขับไล่ไป
อืม
แล้วก็มียานวิเศษพวกนี้จะเก่งทางด้านดูหมอดูดวง แล้วเขาจะดูจากลูกแก้วแล้วพยากรณ์แม่นยำมากแม้แต่กษัตริย์หลายองค์ในยุโรปเนี่ยก็ใช้พวกยิปซีในการดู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 ดวง
ฮะ
ทีนี้ศาสตร์ของยิปซีเนี่ยมันก็จะสอดคล้องในศตวรรษที่
อ๋อ
สิบสาม สิบสี่นะฮะก็คือ
ครับ
วิสคอนตีวิสคอนตีก็จะเป็นตระกูลหนึ่งของอิตาเลียน
อืม
ฉะนั้นถ้าบอกว่าไพ่ยิปซีมาจากอิตาเลียนค่ะ คนอิตาเลียนนะคะ
อืม
แต่ว่าไอ้ไอ้ตัว Rider Waite เนี่ยอาจจะมีมานานแล้ว แต่ว่าไม่ไม่สมบูรณ์เท่าอันนี้ ซึ่งคนอิตาเลียนเนี่ยใช้ไว้ดูดวง
อืม เหมือนถ้าดูจาก base ก็คือ base ของอิตาลีนี่คือจะแม่นยำที่สุดถูกต้องไหมฮะถ้าพูดกันแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะแต่ทีนี้พี่วันนี้จะพูดถึงเนี่ยก็คือเอ่อ Cup of Destiny
อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมถือให้ผมถือให้
นะคะ Cup of Destiny จะเป็นเป็นถ้วยอะค่ะ
อ๋อโทษนะอันนี้อันนี้ที่มาจากประเทศไหนครับ Cup of Destiny
เอ่อ Cup of Destiny Original คือคนอังกฤษเป็นคนคิดขึ้นมานะคะเพราะรากฐานของการดู
อ๋อ
ไพ่ใบใบชาใบใบชาเนี่ยไม่ใช่ไพ่นะคะดูดูใบชาเนี่ยมาจากอังกฤษไอริชโบราณ พวกนี้สืบสายมาจากพวกเอ่อ
อืม
ที่เร่ร่อนอยู่ในในในเหมือนยิปซีนะคะเอ่อในเหมือนหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เราจะเห็นใช่ไหมคะ
ครับ อ่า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 
อ่าพวกกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะคะ ซึ่งมันจะมีญาณวิเศษในการดู แต่ถามว่า
อืม
originate แล้วเริ่มต้นจากไหนจากจีนค่ะ
อืม
เพราะจีนเนี่ยใช้ดูใบชาอีกแบบหนึ่ง แต่อัน Cup of Destiny เนี่ยเขาจะดูใบชา ซึ่งแม่นยำมากและเป็นอีกแบบหนึ่ง
เหมือนเหมือนเหมือนเข้ามาประยุกต์จากจีนอีกทีหนึ่งป่ะครับพี่บอกหรือว่ามันก็คนละศาสตร์กันค่ล้ายๆกัน
เอ อ คล้ายๆกัน แต่ว่าของ ที่แม่นยำที่สุดคือพวกไอริชค่ะ
อ๋อ
แล้วจะมีทุกอย่างมันคือดวงดาวนะคะ ปีต่างๆมีดวงตามีคำพยากรณ์หมดเลยในนี้
อ๋อครับครับ อ๋อ
สาเหตุจากเวลาเรากินชาเนี่ยนะคะอารมณ์เราจะอยู่ที่ชาเพราะชาเนี่ยมันมีการ
ครับ
relax ทำให้จิตเนี่ยเคลิบเคลิ้ม
อืม
relax พักผ่อน ฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราก็ให้เติมชาน้ำร้อนก่อนนะคะชง
อืม ครับ
เราจะเริ่มพยากรณ์จากใบชานะคะ โดยฉันเทชาลงไปนะคะ ในถ้วยกระเบื้อง porcelain ที่มีลวดลายการออกแบบตามศาสตร์ของจักรราศีและก็คำทำนายต่างๆ เอาน้ำร้อนใส่ลงไป หมุนย้อนเข็มนาฬิกาของอดีตสามรอบ แล้วก็อนาคตอีกสามรอบนะคะ ด้วยน้ำร้อนทิ้งไว้สักพักหนึ่งอธิษฐานจิต แล้วก็หมุนย้อนอดีตนึกถึงอดีตของเราสามรอบ และอนาคตก็คืออีกสามรอบค่ะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราอยากต้องการที่จะได้รู้ ใส่หินมงคลต่างๆที่เป็นควอตซ์ต่างๆลงไปนะฮะ แล้วก็คว่ำถ้วยชาเดรนน้ำออก เคาะสามหนเพื่อเรียกพลังของเทพไอริชโบราณนะฮะ เมื่อคว่ำถ้วยแล้วเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นลวดลายต่างๆ ซึ่งเป็นชาที่หลงเหลืออยู่บางอันจะเป็นรูปสัตว์ก็มีอยู่ในบันจักรราศีต่างๆนะฮะ แล้วก็มีดวงดาวต่างๆอยู่บนนั้นด้วย มีคำทำนายอยู่บนนั้นเลย เราจะเห็นว่าเราจะสามารถทำนายได้ว่ารูปสัตว์หรือรูปสิ่งต่างๆที่เกาะอยู่ตามมุมต่างๆของถ้วยนั้นคือสิ่งอะไรในการพยากรณ์ ตามนั้นเป็นต้นว่าถ้าเกาะอยู่บนสุดนี่คืออดีต
ครับ
ปัจจุบันอยู่ตรงกลางนะคะ
อ่าเนี่ยเหมือนว่าเดี๋ยวผมผมขอเออเนี่ยตรงนี้คืออดีตถูกต้องไหมฮะขอบขอบรอบสุดตรงกลางๆคือปัจจุบัน
รอบๆค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แหลมๆตรงเนี้ยฮะ
ใช่ค่ะ อนาคตค่ะข้างล่าง
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นตัวสัตว์เลย บางทีเราจะดูเห็นอาจจะเป็นแมวเป็นนกเป็นหนู แล้วมันก็คือคำพยากรณ์นั้นๆหรือถ้าไปเกาะตรงนี้ตรงซองจดหมายจะมีข่าวมาค่ะ
อืม อืม
หรือถ้าไปเกาะตรงถ้วยจะได้เงิน
อืม
ถ้าเกาะตรงพระอาทิตย์ขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นละ
อ๋อคือมันเหมือนว่าแต่แต่ละสัญลักษณ์ก็จะมีความหมายไป
ใช่ ชามันจะไปเกาะเองนะคะ ชาที่ดีที่สุดก็คือพวก
อ๋อ
Earl Grey เนี่ยค่ะ หรือ green tea นะฮะ
อ๋อเออเออเกรนที่ที่เราเห็นตามร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยฮะ
ค่ะ หรือการพยากรณ์ไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะมีสองแบบนะคะ ชาเนี่ยสำหรับอะไร อนาคต further ไปนานมากที่สุด แต่ถ้าเป็นกาแฟบิว
อ๋อ
กาแฟที่เป็นผง
ฮะ
นะฮะ อันนั้นจะเป็นในการฟันธงว่าจะทำธุรกิจยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ย ต้องใช้วิธีที่ดูด้วยกาแฟค่ะ
อ๋อคือชาก็แม่นยำแล้วแต่กาแฟคือจะจะจะแบบฟันธงได้เลยพิเศษกว่า
พิเศษกว่า พิเศษกว่า มันเป็นสองแบบนะ
อ๋อ อ๋อ
หมอดูชาเนี่ยจะเป็นที่นิยมในยุโรปมาก เพราะว่าพวกนี้จะเป็น psychic psychic ก็คือถ้าเป็นคนไทยเราก็เรียกว่าร่างทรง เขาจะมีจิต
อืมอืม
ซึ่งสอดคล้องกับตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรามันจะมาถึงว่าคำพยากรณ์ก่อนสำหรับ
อืม
ปีหน้าที่จะถึงกัน
ครับ
เอ่อสอดคล้องกับไพ่วิสคอนตีนี่ด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้เก๋มากสวยมากเลย ถ้าเราจะดูจากคริสเตียนดิออร์แฟชั่นโชว์อันใหม่ คอลเลคชันใหม่เนี่ย จะใช้วิสคอนตีทั้งหมด
อ๋อ
นะฮะ เพราะว่าฝรั่งค่อนข้างเชื่อทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็
เหมือนเหมือนเหมือนก่อนที่เขาจะออกแบบเนี่ยคือเขาก็จะดูไพ่ดูอะไรก่อนอ๋อ
เขาก็ดูไพ่ด้วยแล้วก็ไอ้ไพ่อันนี้มาจากคอลเลกชันอันนี้ทั้งหมด
อ๋อ
ก็คือเป็นแบบเสื้ออะไรต่ออะไร ซึ่งมาจาก inspire
ก็คือมาจากลวดลายของไพ่วิสคอนตี้หมดเลย
เขาเขา Inspire
อ๋อ inspire มา
ดีไซเนอร์เขา inspire ออกมา
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังนิยมมากในยุโรปมากที่สุดก็คือทาโร่นะคะคือการกลับมาดูดวงแบบทาโร่ซึ่งจะสอดคล้องกับดวงโหราศาสตร์ของเราคือคัมภีร์สุริยะด้วยนะคะหรือ
อืม อืม
Uranian ด้วยก็คือของสากล
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราใช้คัมภีร์ของเราดูเนี่ยจะไม่แม่นเท่ากับยูเรเนียนนะคะหรือของอินเดียอินเดียเราจะเรียกว่าอีกคัมภีร์หนึ่งของเขานะคะเพราะว่าการใช้คัมภีร์ของเราเนี่ยในการดูดวงเนี่ยเราผสมผสานกันหลากหลายแต่ของเราก็นับว่าแม่นมากที่สุดแล้วค่ะแต่ในขณะเดียวกันฝรั่งเนี่ยเขาก็จะนิยมพวกอย่างนี้มาก
อืม เออ เออ ผมถามในในแง่ของคำว่าแม่นไม่แม่นเนี่ยเขาวัดจากอะไรพี่ป๊อก
เขาวัดจากสิ่งที่จะเกิดในอนาคตถ้าคุณคิดว่าอดีตถูกปัจจุบันถูกเขาดูถูกต้องถ้าอนาคตไม่ถูกคือคุณไม่แม่น
อืมก็คือวัดจากว่าอนาคตเนี่ยสิ่งที่เราพูดถึงในอดีตว่าไปอนาคตเนี่ยมันแม่นขนาดไหน
ใช่อย่านึกว่าเขาดูว่าคุณใส่กางเกงในสีแดงมา
อ๋อไม่ไม่อ๋อคือคืออดีตปัจจุบันนี้ก็คือแค่แค่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้
แล้วแม่น แค่เซิร์ฟเซิร์ฟไม่ได้มีความอะไร
อ๋อแต่คือถ้าแบบทายทายแม่นไม่แม่นคือวัดจากการทำนายอนาคต
เป็นต้นว่าเออถ้าถ้าอนาคตเดี๋ยวที่อยู่ออกไปเนี่ยอยู่เล่นหุ้นเนี่ยอยู่จะได้เงินเยอะมากออกไปซื้อหุ้นเดี๋ยวนี้เลยพอซื้อปุ๊บรวยเลย
อ๋ออันนี้คือถือว่าแม่นแต่ที่ก็เป็นแต่ละเรื่องว่าแม่นไม่แม่นในเรื่องไหนก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่เป็นต้นว่าป่วยอย่างเงี้ยระวังนะจะป่วย
อ๋อ
แล้วป่วยจริง
อ๋อ
อันนี้คือแม่น
อืมอืม
คืออนาคตมันจะต้องมี
อืม
และอนาคตพวกนี้การดูเอ่อ tea reader เนี่ยแม่นยำและศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่า เอ่อพี่ว่า Lady ดาเอ่อไอเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ Goddess Dana เนี่ยเป็น god องค์หนึ่งของของชาวไอริชเนี่ยได้ถ่ายทอด
อืม
พลังงานอย่างนี้อยู่
ครับ
เอ่อ Goddess Dana ก็น่าจะเป็นถ้าเราเทียบกันก็เป็นเทวีองค์เดียวกับเอ่อพระอุมาหรือไอซิส
ครับ
อันเดียวกันทีนี้เราจะบอกถึงคำพยากรณ์สำหรับปีหน้าซึ่งพี่พยากรณ์มาแล้วเนี่ยเอ่อ
ครับ
มันจะเกาะ อยู่ตรงมากที่สุดก็คือ
ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ดวงตาค่ะ
อ่าขออนุญาตนะครับ
ดวงตานะคะ
หมายถึงอะไรฮะการที่ใบชาก่อนที่ดวงตามากที่สุดเนี่ย
เอ่อ ดวงตานี่สำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะคือดวงตาก็คือ alert
อืม
ทุกอย่าง alert หมดก็คือ ถ้าตรงนี้มันจะสอดคล้องกับข้างล่าง
ครับตรงนี้
ก็คือดาวอังคารนะคะทีนี้การระบาดของโรคไวรัสโควิดเนี่ยระบาดมากที่สุดช่วงนี้เพราะดาวอังคารค่ะดาวอังคารเล็งกันกับเสา
อ๋อ ครับ อืม
เพราะว่าเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของดาวเสาร์อยู่ตรงนั้น
อืม อ๋อคือดาวอังคารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเล็งกับดาวเสาร์อยู่ตรงนี้
ค่ะ ใช่
อ่าครับผม
มันก็จะเป็น ค่ายกับโหราศาสตร์เลย
อืม
มันตรงมาก
อืม
ฉะนั้นเป็นการระบาดซึ่งซึ่งยาวนานแล้วก็
ยาวยาวนานนี่คือกี่ปีฮะ
เอ่อยาวนานหมายถึงถึงว่าระบาดที่รุนแรงที่สุดไม่ใช่นะตอนนี้รุนรุนแรงที่สุดน่าจะเบาลงหลังวันที่ยี่สิบสี่นี้แล้ว
อ๋อ ยี่สิบสี่กุมภา
มีกุมภาเนี่ยเมื่อดาวอังคารย้ายก็อาจจะเบานิดนึงแต่ยังไม่จบเพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ราหู
อ๋อ ครับ อืมอืม อืม ครับ
อยู่ที่พฤษภ
ครับอ่าฮะ
ใช่ไหม มันจะเป็นงัวสัญลักษณ์มันจะเป็นงัวตรงนี้
ครับ
อ่ามันจะมีเชือกนี่อ่ะ
อ่าครับ
ราหูอยู่ที่พฤษภเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีการระบาดของเชื้อไวรัสไปอีกยาว
อ๋อ
เอ่อและคู่กับเสาร์อีกซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมันจะเกาะอยู่ในบริเวณนี้
ครับ
บริเวณของเขาซึ่งเป็นดาวเสาร์นี่
ครับอ๋อ
นะฮะ เอ่อมันก็หมายความว่า เสาร์เนี่ยจะอยู่ไปถึงปีหกหก
ครับ
เอ่อโลกนี้น่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ
คือคือตอนนี้คือยังทำนายไม่ได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ถูกต้องไหมฮะ
ถ้าจะสิ้นสุดจริงๆเนี่ยจากที่เห็นเกาะอยู่คือราหูเนี่ยฮะ
ครับครับ
ราหูเกาะอยู่ตรงนี้
ครับ
นะฮะดูไปแล้วเอ่อราหูเกาะอยู่ตรงนั้นก็หมายความว่า เดือน จุลายนั่นจะพูดถึงยุโรปนะคะ
ครับ
อังกฤษนี่น่าจะประมาณเดือนจูหรือจุลายน่าจะเบาลงนิดนึง
ก็คือเอ่อมิถุนากรกฎา
ยัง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 ไม่เรียบร้อยแต่เมื่อราหูเคลื่อนที่นะฮะเรียบร้อยแล้วเนี่ย for sure เลยเนี่ยขอพยากรณ์ว่ามัน ประมาณเดือน September October นะฮะกันยาและตุลา
ครับ
มันจะคาบกิ่งระหว่างสามประเทศนะฮะ
อืม
สามประเทศนี้จะพบยาค่ะ จะพบยาซึ่ง direct โดยตรงเลย
ประเทศไหนบ้างครับ
เอ่อประเทศหนึ่งคืออินเดีย
อินเดียฮะ
อเมริกา
สอง
และอังกฤษ
สามประเทศ
สามประเทศนี้จะ พบและประสบความสำเร็จ
พบพบนี่คือหมายความว่า
เอ่อคิดว่าน่าจะไม่ใช่วัคซีนน่าจะเป็นยาที่รักษา direct คือถ้าป่วยแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยคือวัคซีนก็ยังต้องฉีดกันไปนะคะ
อ๋อ ถ้า ถ้าถ้าถ้างั้นในในคำพยากรณ์ได้บอกไหมว่าวัคซีนเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลฮะ
วัคซีนมันมันก็คือติดกันไปเป็นกันไปมันถ้าอยู่ตรงนี้เป็นเกือกม้าเนี่ยคือ
อืม
คือไม่หมดอะฮะคือยังไงไงมันก็ยังเป็นยังติดกันอยู่แต่ว่าเหมือนกับไข้หวัดใหญ่อะฮะ
อืม อืม
เราก็ต้องรอการพัฒนาของมัน
เหมือนเหมือนช่วยบรรเทาด้วยไหมฮะ
ใช่ถ้ามันเกาะอยู่ตรงนี้ตรงตรงเหงือกเกือกม้านี่แน่นอนเลยว่าสายพันธุ์ของโควิดก็พัฒนา
อ่า อืม
กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้มันไปเรื่อยๆแต่ถามว่าคนจะตายเยอะไหมอาจจะเบาลงไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเราจะต้องอยู่กับมันได้และถ้าถามถึงการเดินทางนะคะถ้าการเดินทางตรงเกือกม้านี่เหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม ครับ อืม
มันก็บ่งบอกถึงการเดินทาง
อืม
ซึ่งมนุษย์จะเดินเริ่มเดินทางกันได้น่าจะเป็นปีหกสิบห้าค่ะ
โอ้หมายความว่าปีนี้หกสี่ก็คือปีหน้าถูกต้องไหมครับ
ปีหกห้าน่าจะเดินทางค้าขายติดต่อกันได้ดี
เหมือนระหว่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าอยู่ตรงนี้มันมี envelope เข้ามา
ครับมีสองจดหมายนะฮะ
ที่พี่ดูไว้ตรง envelope เข้ามาก็กล่าวถึง
ฮะ
เศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งจะมีคำตอบออกมาว่าเศรษฐกิจที่จะดีนะฮะ และขึ้นมายิ่งใหญ่เป็นมหาอำนาจในโลกถ้ามันโยงกับดาวจันทร์ขนาดนี้แล้วมีพฤหัสด้วย
อืม ครับ
นะฮะอยู่ตรงมุมเดียวกันตรงจุดนี้
ครับ
นะฮะเพราะชามันจะเกาะอยู่ตรงนั้น
ครับ
เป็นตัวนก
อืม
นกฟีนิกซ์ ก็น่าจะทำนายว่าเป็นจีนขึ้นเป็นมหาอำนาจ
หมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ใช่มหาอำนาจหลังจากโควิด
ไม่มีทางค่ะจะต้องเป็นจีนขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งและก็เกี่ยวข้องกับลูกตา
อืม
คู่กันจีนกับอินเดียจะขึ้นค่ะ
อันนี้คือเป็นคำทำนายนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคำทำนายนะเพราะเราเราเรา
ขึ้นแน่นอนเดือนตุลานะคะขึ้นเป็นแบบว่า
เราเราดูกันนะวันนี้นะฮะ
ขึ้นเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและหลากหลายเพราะว่าอินเดียมี domestic
ครับ
ส่วนจีนก็มีสินค้าแล้วก็มีการเงินซึ่งดี
ในในนี้ได้บอกไหมว่าทำไมอเมริกาถึงจะไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลก่
เอ อถ้าพูดถึงดาวดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะของอเมริกาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เขาระบมมากเลย <laughs> ระบมจากผู้นำจริงๆแล้วเขาเปลี่ยนผู้นำเนี่ยเขาระบมหนักเพราะว่าเอ่อไบเดนเนี่ยเป็นราศีพิจิกนะฮะแล้วตอนนี้ราหูเล็งอยู่
อืมอืม
นะฮะมันเล็งอยู่แล้ว
ครับ
อเมริกาจะจะ เศรษฐกิจแย่มาก
อืมอืม
นะฮะแล้วก็การระบาดยังไม่หมดง่ายๆ
อืมอืม
แต่เขาก็พยายามค่ะพยายาม
ครับ
คิดว่าถ้าประมาณเดือนจูนเดือนตุลาน่าจะดีขึ้น
ครับ
นะฮะเอ่อหรือยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นี้ไปเนี่ยเมื่ออังคารนั้นออกมาอเมริกาอาจจะดีขึ้นมา บ้างแต่ถามว่าเอ่อโควิดมันจะหมดง่ายไม่หมดง่าย
ครับ หมายความว่าตอนนี้ถ้าดูภาพรวมเนี่ยทั่วโลกโควิดไม่หมดง่าย
ไม่มีทางหมดค่ะไม่มี
ไม่มีวันหมดหรือไม่มีทางหมดเลย
ไม่มีทางหมดมันก็คือไข้หวัดชนิดหนึ่ง
ไม่มี อืม
มันก็คือเราต้องดูแลตัวเราเองคือดีที่สุดคือ protect อันไว้
ครับ
แล้วก็ คอยป้องกันไว้มันก็จะสามารถอยู่ได้
อ่ะ ผมถามว่าในแง่เศรษฐกิจเนี่ยถ้าเรามามองทั่วโลกแล้ว ในนี้เขาได้บอกถึงประเทศไทยบ้างไหมครับ
เขาบอกถึงประเทศไทยเราจะพูดถึงตรงนี้ตั้งแต่เมษายนต้นไปใช่ไหมคะถ้ามันอยู่ตรงเมษายนต้นไปเนี่ยเออดีมากแล้วค่ะดาวอังคารเนี่ย
อืม
อังคารมีตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เออดาวอังคาร ไม่เป็นกาลกินีละ
อืมอืมอืม
นะคะฉะนั้นประเทศไทยก็น่าจะ ทุกอย่างน่าจะเบาลงนะคะคือเรื่องภายในประเทศอะไรต่ออะไรมันน่าจะดีขึ้น
อืม พูดถึงการเมือง
ฮะแต่ถ้าถามถึงเรื่องเศรษฐกิจ เอ่อถ้าดูกันจริงๆนะ จากนี้ไปประเทศเราย่ำแย่มาก
แย่ในเรื่องไหนครับภาคธุรกิจไหนที่แบบมันมันมันดูแล้วมันแย่
ทั้งการเงิน ทุกอย่างเลยค่ะ
ท่องเที่ยวก็แย่แบงก์ก็แย่
แย่หมด ก็ไม่ดีอะค่ะทุกอย่าง
อืม
คือคนจะอดอยากมากอะพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันอยู่ตรงตรงขุมขุมขุมเอ่อขุมข้าว
อืม
ตรงเนี้ยชามันเกาะอยู่ตรงขุมข้าว ก็คืออาหาร
มัน อ่า
จะมีปัญหาเรื่องอาหาร
ที่
แปลกมากซึ่งจริงแล้วประเทศเราเป็นแหล่งผลิตอาหารแต่เราจะมีปัญหาเรื่องอาหาร
เออ อ่า ในในนี้เนี่ยได้บอกไหมว่ามันมีธุรกิจไหนที่มันจะไปต่อได้หรือมันแย่แบบแย่จริงๆเลยพี่ป๊อก
เอ่อถ้าธุรกิจที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ
ที่มันจะไปได้จากแบบอ่ะมันในในความแย่มันต้องมีความดีบ้างนะ
ธุรกิจเหรอถ้าดีที่สุดเนี่ยตอนนี้เล่นหุ้นก็ยังโอเคอยู่นะฮะไม่มีอะไรนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ดีที่สุดเนี่ยก็คือทองค่ะโกมันอยู่ตรงนี้เลยนะ
ครับ อ๋อ
เออชามจะอยู่ตรงดวงดาว
ครับ
คือทองนะฮะทองอย่างที่สองคือน้ำมันค่ะ
ครับ
นะฮะ
สองอย่าง
หุ้นก็ยังได้อยู่นะฮะ
ครับ
และคือที่สำคัญที่สุดมันลงอยู่ตรงแผ่นดินตรงราศีกัน
อือฮึ ก็
ที่ดิน
อืมอสัง
ที่ดินอย่างเดียว
อสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ได้ใช่ไหมคอนโดได้ไหมฮะ
เอ่อไม่ได้ค่ะเพราะอยู่ข้างบนลอยต้องเป็นที่ดินทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับที่ดิน
บ้าน
ได้ดีทุกอย่างที่เป็นที่เกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์จะเติบโตแล้วก็ดี
เหมือน เหมือนบ้านตึกแถวแต่คอนโดเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่คนที่จะสร้างคอนโดนี้ได้
และอย่าง และอย่างที่สามก็คือที่จะดีและยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นรูปถ้วยก็คือยา
อ่าฮะ อืม
ยารักษาโรค ก็น่าจะมาจากโควิดเพราะว่าถ้าเราผลิตได้เองเราก็จะรวย
โอเคครับ
ซึ่งอันมันเป็นส่วนที่ดีของของประเทศไทยว่าเรามีการแพทย์ที่ดี
ครับ
แล้วถามว่าประเทศไทยจะรอดจากโควิดไหมเวลาพี่ดูมันไปลงที่ตรงหัวใจอะ ชาไปอยู่ที่ตรงหัวใจ
อือฮึ
ประเทศไทยไม่น่าจะตายด้วยโควิด
โอเค
เราโอเคเราอยู่ได้
โอเค
เราอยู่ได้แต่ว่าเราต้องควบคุม แต่ว่าน่าจะดี น่าจะสบายใจขึ้นน่าจะมาสักเมษาไปแล้ว
อืมอืมอืม
คือคนมัน เอ่อจากดูเนี่ยนะฮะดวงดาวมันก็บอกไม่ได้บอกทั้งหมดแต่ถ้าบอกจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราอะมันการแพทย์ดีเพราะมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม โอเค
ชามันอยู่ตรงนี้
ครับ
หาการแพทย์ดีแต่คนไทยเราก็ต้องช่วยกันด้วยอะ
โอเค
คือถ้าไม่ช่วยมันก็ไม่ได้อะ หลายอย่าง
ก็ วันนี้เนี่ยที่มาดูเนี่ยก็คือเป็นคำทำนายนะครับคุณผู้ชมศาสตร์ของการทำนายสรุปสรุปกันวันนี้ก็คือว่า มันก็คือสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไป อยากให้ใช้วิจารณญาณ
และมันมีก็ทางแก้ด้วยเพราะจากอันนี้ถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยที่พี่เจอเนี่ยเป็นรูปดาวนะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
คือถ้าปีนี้ทั้งปี เราต้องหมั่นทำบุญค่ะ
โอเค
คนไทย ทำบุญในอะไรก็ได้ทำบุญยิ่งทำยิ่งทำมันจะยิ่งเสริม
อืม
ว่าเมืองการทำบุญเนี่ยฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า charity
อืม
charity ต่างๆที่เขาทำเนี่ยเป็นการเสริมไม่ใช่ดูแล้วไม่หาทางแก้ให้ไม่ได้
เหมือนการแบ่งปัน ครับ
แต่เราดูแล้วเราต้องแก้ได้ด้วย
โอเคครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับก็ ลองดูกันครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายวันนี้ก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มีอะไรไหม
แล้วก็ถ้าสนใจเรื่อง Cup of Destiny เนี่ย
อ่าครับ
ขอคำปรึกษาเนี่ยพี่จะสอนให้แล้วก็ถ้าอยากจะเรียนรู้ด้านนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ
อ๋อ ติดติดต่อพี่ป๊อกได้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ได้ตรงจาก ในในนี้ค่ะนะฮะเพราะว่า
โอเคครับ
อยากให้คนไทยได้ได้ได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆแต่ที่สำคัญมันเป็นศาสตร์ที่แม่นยำมากแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นสากลมากแทนที่ว่าเราจะไปทำอะไรการดูหมอไม่ใช่เรื่องงมงายหรือเป็นอจินไตยอย่างเดียวแต่ก็เป็นสิ่งซึ่งมนุษย์ต้องการเพื่อจะอยู่รอดฉะนั้นเป็นเรื่องฟันธงเหมือนเป็น
อืม ครับ
first choice และ second choice ในการรักษาโรคเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นต้องมีค่ะเพราะถ้าไม่มีมันไม่ได้เพราะอย่างน้อยๆในการตัดสินใจเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยคนได้ดี
ครับ อืม อืม
และมันก็ตรงด้วยเพราะการพยากรณ์ต่างๆเนี่ยตรงมาตลอดอย่างหมอดูคนอังกฤษอะที่พี่เห็นว่าที่ดังมากที่สุดคือตอนนี้คือหมอดู asparagus คือใช้ asparagus คือหน่อไม้ฝรั่งโยนไปแล้วก็ทำนายแล้วเขาทำนายได้ถูกต้องอะ
อืม
ทุกอย่าง มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นการดูดวงอย่างเดียว คือการใช้จิตดูหรือใช้พลังงานของตัวเองหรือใช้พลังงานของหิน
ครับ
Stone User เนี่ยมันจะมีส่วนในการทำให้ พยากรณ์ทำนายเนี่ยแม่นยำมากขึ้น
ครับโอเคฮะและนี่คือเรื่องราวที่เรามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ก็นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่เรานำมานำเสนอกันขอบคุณมากครับพี่ป๊อกครับสำหรับวันนี้ครับ
Thank you ค่ะ